แอป PRISM Live สามารถตัดฉากเขียวได้แล้วนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง POPPY IT ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการตัดฉากเขียวของแอป PRISM Live นะ ในขณะเราไลฟ์สดเนาะนะครับ เริ่มแรกนะครับ สิ่งที่ อยากจะบอกเนาะคือ ให้ทุกท่านไปอัปเดตก่อน นะฮะ ไปอัปเดตของตัว ของไอแอปนะครับ นะแอป Prism ก่อน โดยการเข้าไปที่ นะ Play Store นะครับ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมลบก่อน เข้าไปที่ Play Store ตรงนี้ฮะ Play Store ครับ กดไป นะครับไปทำการที่กดช่องนะเพื่อทำการอัปเดตนะฮะ กดที่อัปเดตนะฮะการจัดการแอป และเกม อุปกรณ์เนาะนะครับ แล้วก็ไปที่ รายการแอปนะฮะ ให้เราเลื่อนมาที่นะฮะ PRISM Live ครับ กดอัปเดต เนี่ยอัปเดตนะฮะ รู้สึกว่าเครื่องผมจะ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ มันรู้สึกเป็นยังไงอะผม นะ กดทำการอัปเดตครับ หรือว่าไม่ต้องอัปเดตก็ได้ แต่ว่าอัปเดตก่อนก็ได้เพราะว่ามัน คือผมอัปเดตมาก่อนแล้วก็คือสามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับ ก็ทุกท่านเข้าไปอัปเดตได้เลยเนาะ นะครับอ่ะเข้าไปครับที่ Prism พอเข้าไป Prism นะเดี๋ยวรอสักครู่ครับ โอเคนะครับ ไปที่ Prism เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ ให้เราไปที่ จุด3จุดนะครับ ด้านบน นะด้านบนนี้นะฮะ นี่ด้านบนตรงนี้เลยนะฮะเนี่ย นะจุด3จุดด้านบนนะฮะ นะครับไปจุด3จุดเลยครับผม ปึ๊บ นะก็จะมีคำว่า Chroma Key นะครับ ตัว สุดท้ายท้ายสุดเลยครับ นะ กดเข้าไปครับกดที่ Chroma Key นะครับแถบยาวๆแถบ อันใหม่เลยนะฮะกดไปครับ แล้วก็จะมีรูปภาพอย่างนี้ฮะ ให้เราทำการ นะโยกสวิตช์นะครับโยกสวิตช์ตรงนี้นะครับนี่ นะทำการโยกสวิตช์นะครับ นะ อ่ะเดี๋ยวผมโยกสวิตช์นะ ผมโยกสวิตช์เลยนะฮะปึ๊บ เนี่ยก็จะเป็นรูปภาพนะฮะทีนี้ให้เรานะฮะเราจะเอาภาพจากไหน ให้เราไปที่ นี่เลยนะครับผม นี่ นะครับ 8B เนี่ย BG เนี่ยใช่ไหม ผมก็มึนตึ๊บภาษาอังกฤษเนาะนะครับ นะ กดเข้าไปครับ BG ปึ๊บ พอกดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะให้เราเนี่ย เลือกรูปภาพ นะเลือกรูปภาพนะครับ แล้วก็เป็นเลือกเป็นวิดีโอหรือเปล่าผมก็ไม่รู้อันนี้คืออะไรผม คือรายละเอียดจะไม่ค่อยรู้นะเลือกรูปภาพนะฮะ กดตรงนี้ตรงกลางนะเลือกรูปภาพแล้วก็หารูปภาพนั้นนะฮะมาใส่ สมมุติว่าผมเอารูปภาพไหนดี อาจจะช้าหน่อยนะครับเพราะว่าเครื่องผมมันเต็ม สมมติผมเอารูปภาพนี้นะฮะ นี่รูปภาพสีแดงนี่ก็ สีฟ้านี่ก็เหมือนกันสวยๆนะพอเลือกรูปภาพเสร็จแล้ว ให้เราไปทำการที่กดคำว่า ดันใช่ไหม กดดันเนาะ ก็อ่านเพลงในภาษาอังกฤษผมมึนตึ๊บเลย นะฮะก็ ทีนี้เราก็กดไปเลยนะฮะปึ๊บ จะเป็นรูปภาพประมาณนี้เลยครับแล้วก็ไลค์ นะก็กดอีกครั้งหนึ่งดันตรงนี้นะฮะ พอกดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับแค่นี้ฮะ แล้วเราก็สามารถที่จะขึ้นไลฟ์สดได้เลยนะครับผม โอเคนะครับถ้าหากคุณชอบนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดติดตามนะครับ นะ เดี๋ยว ภาษาอังกฤษนะ Subscribe นะครับ นะฮะอย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาด สาระดีๆแบบนี้นะครับขอบคุณที่ให้การรับชมไว้พบกันเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม